สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวครูจะมาสอนเรื่อง การอ่านโน้ตสากลแบบลัดๆแบบง่ายๆนะครับในเทคนิคของครูนะครับก่อนอื่นเราจะเรียนเรื่องโน้ตสากลเนี่ยเราต้องมารู้จัก บรรทัด5เส้นก่อนนะครับเพราะว่าโน้ตสากลเนี่ยเขาจะต้อง เขียนในบันทึกในบรรทัด5เส้น นะครับแล้วก็มีกุญแจที่เรียกว่ากุญแจซอนนะครับกุญแจซอนเนี่ยหัวจะอยู่ที่เส้นที่2เสมอ นะกุญแจซอนแล้วนี่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะครูเขียนโน้ตอะไรเต็มเลยหลายๆตัวเลยนะครับมันคืออะไรอ่ะมันคือกี่จังหวะมันคืออะไรนะครับจริงๆแล้วโน้ตสากลเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2อย่างนะครับให้เรียน2อย่างเอา2อย่างมารวมกันเรื่องแรกก็คือ รู้จักอัตราตัวอัตราจังหวะของตัวโน้ตก่อน นะครับรู้จักอัตราจังหวะของตัวโน้ตชื่อของตัวโน้ตนะครับเช่นตัวกลมนะครับตัวกลมจะมีค่า4จังหวะ ตัวขาวมีค่า2จังหวะ ตัวดำมีค่า1จังหวะและเขบ็ต1ชั้นมีค่า1/2หรือครึ่งจังหวะ
และนี่ก็คือตัวโน้ตที่เกิดขึ้นมาจากส่วนประกอบต่างๆนะครับและตัวโน้ตเหล่านี้ก็ยังสามารถเขียนแบบกลับหัวได้ด้วย แต่ผมจะยังไม่อธิบายในวิดีโอนี้นะครับต่อไปเราจะมาดูเรื่องอัตราจังหวะของตัวโน้ตกันนะครับ อัตราจังหวะก็เปรียบเสมือน rhythm ของตัวโน้ตประเภทนั้นๆอัตราจังหวะของตัวโน้ตประเภทแรกที่ผมจะนำมาให้ดูก็คือโน้ตตัวกลม โดยโน้ตตัวกลมจะมีอัตราจังหวะเท่ากับ4จังหวะซึ่งก็หมายถึงว่าโน้ตตัวกลมนี้ มีจังหวะทำนองหรือ rhythm เท่ากับ4จังหวะนั่นเองครับ ส่วนในการปฏิบัตินะครับก็ให้เพื่อนๆเปล่งเสียงของเครื่องดนตรีหรือเสียงร้องตั้งแต่จังหวะที่1แล้วให้ค้างไว้จนจบที่ท้ายจังหวะที่4นะครับ โดยผมจะให้ตัวอย่างมาเป็นตัวโน้ตตัวกลม2ตัวนะครับ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีอัตราจังหวะอยู่ตัวละ4จังหวะทีนี้ผมจะนับจังหวะเคาะหรือ beat นำมาก่อน4จังหวะนะครับ แล้วจะเริ่มเล่นเสียงเปียโนในจังหวะถัดไปโดยผมจะเล่นเสียงเปียโนแทน rhythm ของโน้ตตัวกลมทั้ง2ตัวนะครับ เอาเริ่ม 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 อีกครั้งนะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 โอเคครับ ทีนี้ดูโน้ตตัวถัดไปครับ โน้ตตัวขาวโน้ตตัวขาวจะมีอัตราจังหวะอยู่2จังหวะผมจะให้ตัวอย่างเป็นโน้ตตัวขาวมา4ตัวนะครับโดยในการปฏิบัตินั้นให้เราเปล่งเสียงแทน rhythm ของโน้ตตัวขาวให้ครบตัวละ2จังหวะแบบนี้นะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 อีกครั้งนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 โอเคครับ ต่อไปเราจะไปดูโน้ตตัวดำกันต่อนะครับ โน้ตตัวดำจะมีอัตราจังหวะอยู่1จังหวะผมจะให้ตัวอย่างเป็นโน้ตตัวดำมา8ตัวนะครับโดยในการปฏิบัตินั้นให้เราเปล่งเสียงแทนโน้ตตัวดำให้ครบตัวละ1จังหวะแบบนี้นะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 อีกครั้งนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 จังหวะของโน้ตเขบ็ต1ชั้นซึ่งโน้ตเขบ็ต1ชั้นนั้นจะมีอัตราจังหวะเท่ากับเศษ1/2จังหวะ ซึ่งก็หมายถึงครึ่งหนึ่งของ 1 จังหวะนั่นเองครับ แต่ก่อนอื่นเลยขอบอกก่อนเลยนะครับว่าโน้ตเขบ็ต1ชั้นนั้น หากมีการเขียนต่อกันมากกว่า 1 ตัวขึ้นไป จะสามารถเขียนโดยนำส่วนเขบ็ตมาต่อกันดังในภาพแบบนี้นะครับ และต่อไปผมจะอธิบายการเคาะจังหวะในอัตราส่วนโน้ตเขบ็ต1ชั้นครับ จากในภาพเราจะเห็นได้ว่ามีโน้ตเขบ็ต1ชั้นอยู่ 8 ตัว และมีจังหวะเคาะหรือ beat อยู่ 4 จังหวะ โดยโน้ตเขบ็ต1ชั้นจะมีอัตราจังหวะเป็นเศษ1ส่วน2จังหวะ ซึ่งคิดเป็นครึ่งหนึ่งของ 1 จังหวะ ดังนั้นเราก็จะต้องแบ่งใน 1 จังหวะออกเป็น 2 ส่วน นั่นก็คือส่วนของจังหวะตกและจังหวะยก ก็จะทำให้เราสามารถมองเห็นสัดส่วน rhythm ของโน้ตเขบ็ต1ชั้นได้อย่างชัดเจน โดยเราจะมีวิธีการนับส่วนที่เป็นจังหวะยกว่า and ซึ่งในครั้งนี้ผมขอนับ beat เป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ one two three four one and two and three and four and และในครั้งนี้ผมจะเล่นเสียงของเปียโนแทนโน้ตเขบ็ต1ชั้นทั้ง 8 ตัวแบบนี้นะครับ one two three four one and two and three and four and อีกครั้งนะครับ one two three four one and two and three and four and ทีนี้เราจะลองกลับไปดูหน้าแรกกันนะครับ จากในภาพเราจะเห็นโน้ตเขบ็ต1ชั้นทั้งหมด 16 ตัว ซึ่งจะมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ครับ one two three four one and two and three and four and one and two and three and four and อีกครั้งนะครับ one two three four one and two and three and four and one and two and three and four and ต่อไปเราจะมาดูโน้ตเขบ็ต2ชั้นกันต่อนะครับ โดยโน้ตเขบ็ต2ชั้นนั้นจะมีอัตราจังหวะเป็น1ส่วน4จังหวะ ซึ่งก็หมายถึงว่าเราจะต้องแบ่ง 1 จังหวะออกเป็น 4 ส่วน ดังในภาพแบบนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของจังหวะที่ถูกแบ่งออกมา เราสามารถอ่านได้แบบนี้นะครับ one two three four one e and a two e and a three e and a four e and a โอเคครับ ทีนี้เราจะกลับไปดูในหน้าที่แล้วนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามีโน้ตเขบ็ต2ชั้นอยู่ทั้งหมด 16 ตัว ซึ่งมีวิธีการปฏิบัติแบบนี้นะครับ one two three four one e and a two e and a three e and a four e and a อีกครั้งนะครับ one two three four one e and a two e and a three e and a four e and a โอเคครับ และนี่ก็คืออัตราส่วนทั้งหมดของตัวโน้ตประเภทต่างๆ
อันที่สองที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือเสียงของตัวโน้ต เสียงโดเรมีฟาซอลลาทีโดต่างๆนะครับ เราดูที่บรรทัด5เส้น
มีบรรทัด5เส้นแล้วก็ต้องมีกุญแจซอนครับผมลักษณะกุญแจซอนก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเห็นไหมครับมีกุญแจซอนแล้วต่อไปก็จะมีเส้นที่1 2 3 4 5นะครับผม ก็จะมีทั้งหมด5เส้นด้วยกันนะครับผมโน้ตบนที่อยู่ช่องว่างก็จะมีทั้งหมด4ช่องว่างด้วยกันนะครับก็จะมีช่องว่างที่1ช่องว่างที่2ช่องว่างที่3และก็ช่องว่างที่4นะครับผมคราวนี้เรารู้แล้วว่ามี โน้ตบนเส้นและก็โน้ตที่อยู่บนช่องว่างนะครับผมเรามาเริ่มจากกุญแจซอนกันก่อนนะครับผมโน้ตบนเส้นเนี่ยมีอะไรบ้างก็จะมีตัว E ครับผม เส้นที่2ตัว G ครับผมเส้นที่3ตัว B ครับ เส้นที่4ตัว D ครับผมเส้นที่5ตัว F นะครับผมถ้านักเรียนจำไม่ได้ครูมีสูตรนะให้เรานึกถึงรถบัสทุกคันที่เป็นสีเขียวเนี่ยวิ่งเร็ว หรือขับเร็วนั่นเองนะครับตัว E เนี่ยก็จะแทนด้วย every นะครับผม G เนี่ยจะแทนด้วย green ครับผมส่วนตัว B เนี่ยแทนด้วย bus ครับส่วนตัว D แทนด้วย driver ครับตัวสุดท้ายตัว F นะครับแทนด้วย fast นะครับอันนี้คือวิธีการจำง่ายๆนะครับผม ต่อไป โน้ตที่อยู่บนช่องว่างบ้างฮะช่องว่างที่1ก็จะเป็นเสียง F ช่องว่างที่2ก็จะเป็นเสียง A ช่องว่างที่3ก็จะเป็นเสียง C ครับช่องว่างที่4ก็จะเป็นเสียง E ครับผม เราก็จะมีเคล็ดลับอยู่ในการจำนะครับผม ก็คือเนี่ยเรียกว่าอะไรครับ รู้ไหมครับนักเรียนเรียกว่าอะไรครับ ใบหน้าครับภาษาอังกฤษเรียกว่า face นะครับผมมีตัว F A C E นะครับ จำง่ายมากนะครับ
วิธีอ่านโน้ตดนตรี โดยเด็กอายุ 12 ขวบ โดยใครสักคนที่ไม่มีคุณสมบัติมากพอที่จะคุยเรื่องอ่านโน้ตดนตรี มาเริ่มกันที่บรรทัด นี่คือบรรทัด 5 เส้น นี่คือสัญลักษณ์ที่จะบอกมึงว่ามันควรจะเล่นสูงเล่นต่ำ โดยมันจะมีอยู่ 2 อัน อันต่ำอันหนึ่งและอันสูงอันหนึ่ง และเอาจริงๆมันยังมีกุญแจมากมายที่ครูเขาไม่ยอมสอนมึงด้วยนะ โดยกุญแจหลักๆ 2 อันเนี่ยมันจะมีโน้ตอยู่ตัวหนึ่งที่ใช้ร่วมกันได้นั่นคือตัว C และจะสังเกตเห็นได้เลยว่าเรื่องเกี่ยวกับดนตรีเนี่ยมันจะอยู่ในแถวโน้ต C ทั้งนั้น แต่ถ้าเวลาจูนเสียงจะใช้โน้ตตัว A หรือบางทีก็ใช้โน้ตที่มันสูงกว่าตัว A ไปอีกนิดนึง ซึ่งนี่คือเรียกว่าเครื่องดนตรีที่ไม่ได้เรียกตามโน้ตที่มันเล่นจริง ๆ และนี่คือเครื่องดนตรีที่เรียกเสียงตามโน้ตที่มันเล่นจริง ๆ และนี่คือเครื่องดนตรีที่ไม่ได้เรียกโน้ตตามที่มันเล่นจริง ๆ จะเห็นว่าในบรรทัด5เส้นมันจะมีเส้นอยู่มากมาย เราสามารถเอามันมาอยู่ด้วยกันได้เพื่อทำให้เกิดเสียงที่ไพเราะมาก นี่คือโน้ตตัวกลม บางครั้งมันก็4จังหวะ บางครั้งมันก็ไม่ และนี่คือโน้ตตัวขาว มันเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลม โน้ตตัวดำเป็นครึ่งของตัวขาวคาเบ็ดเป็นครึ่งตัวดำ แล้วก็ลดหย่อนตามๆกันมา จะเห็นได้ว่าลักษณะอย่างนี้มันจะเป็นประโยชน์มากเลย ซึ่งเราสามารถสร้างโน้ตให้มันสั้นเท่าที่เราต้องการได้ ตัวอย่างเช่นคาเบ็ด6ชั้น หรือ demi hemi semi hemi demi semi quaver แล้วคุณก็จะรู้ว่ามันมีประโยชน์ขนาดไหน ทีนี้จบเรื่องโน้ตไปเรามาเจอเรื่องที่สำคัญกว่าอีกนิดหนึ่ง โดยเราจะมาเรียนรู้ว่าไอ้สัญลักษณ์บ้าพวกนี้มันหมายความว่าอะไร มาเริ่มกันเลย จงหายใจในกรณีที่คุณลืมหายใจ หยุดเล่น ตั้งสมาธิ และเล่นต่อ อันนี้ง่าย อันนี้ไม่ง่าย นับห้ามาทั้งชีวิตไม่เคยยากเท่านี้มาก่อนเลย คิดจะเล่นจริง ๆ ใช่ไหมเฮ้อ เบา เบา เบาวันนี้ เฮ้อ ดัง ดังอีก กูบอกว่าดังอีก เล่นดัง ๆ และเบา เล่นดัง ๆ และ ไม่ เมื่อมึงอ่านคำนี้จบปุ๊บคือมึงสายไปละ ก็แค่ย้อนกลับไปไหนวะ นี่เป็นเรื่องสนุกเวลาเล่นกับทรอมโบน และมันก็เป็นแค่เรื่องเดียวที่สนุกเวลาเล่นทรอมโบน มันถึงเวลาที่ควรจะหยุดมองกระดาษแล้วล่ะ เหมือนโซโล่นะ แต่ทุกคนได้เครดิตไง มึงมันไม่สำคัญ มึงแม่งโคตรไม่สำคัญ อย่างน้อยก็ได้เล่นแล้ววะ เหมือนจะจบแต่ไม่ใช่ เฮ้ยมีคนเล่นผิดโน้ตเว้ย แค่ หยุดเถอะ ต้นฉบับเป็นของจูเลียนเชียนเชลโลอ่านยังไงช่างเถอะ แล้วขอให้คุณมีความสามารถทำดนตรีที่ดีขึ้น โอ้ย